สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับช่อง JCBL ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนูจะมาตอบคำถาม ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดีกว่าประเทศพม่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หนูคิดว่าเรื่องการศึกษาค่ะ ถามว่าการศึกษาของไทยดีกว่าพม่า แต่ก็ไม่ใช่ค่ะ คือประเทศพม่าคือมีการศึกษาที่ดีกว่าประเทศไทย แต่ในมุมมองของหนูหนูคิดว่าการศึกษามันแตกต่างกันมาก คือหนูได้มีโอกาสไปเรียนที่พม่าอยู่ระยะหนึ่งหนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างกดดันสำหรับหนูมาก เพราะว่าหนูต้องอ่านหนังสือแล้วก็ท่องจำทุกวัน แต่สำหรับประเทศไทยนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นการสอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเข้าใจเด็กเข้าใจนักเรียนนะคะ ยิ่งสายอาชีพนะคะ จะเป็นการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็ในมุมมองของหนูคิดว่าประเทศไทยโอเคกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพของประเทศพม่าในการศึกษาจะดีกว่าก็ตามค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ อย่างเช่นสถานศึกษาอาคารโรงเรียนหนูคิดว่าประเทศไทยดีกว่ามากๆ แล้วก็แบบความทันสมัยมากกว่าค่ะ อย่างเช่น ตึกอาคารเรียน หรือว่าเทคโนโลยีในการใช้ในการสอนนะคะ หนูคิดว่าประเทศไทยมีระดับที่สูงกว่าค่ะ เพราะว่ามีทั้งแบบการอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ ห้องน้ำจะสะอาดกว่าประเทศพม่ามาก ถ้าในมุมมองของหนูนะคะ แต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าในมุมมองของคนภายนอกจะมองยังไง แต่สำหรับหนูหนูคิดว่าโอเค ประเทศไทยดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องการศึกษานะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่2ค่ะ หัวข้อที่2หนูจะเอาเป็นเรื่องเศรษฐกิจละกันค่ะ เศรษฐกิจหนูคิดว่าอันนี้หลาย ๆ คนก็น่าจะทราบกันนะคะ ว่าประเทศไทยดีกว่าพม่าแน่นอน เพราะว่าคนพม่าอพยพมาทำงานในประเทศไทยกันเยอะมาก ก็คือค่ะประเทศไทยดีกว่า อย่างเช่น ทั้งค่าครองชีพเอยหรือว่าของค่าเงินเอยประเทศไทยก็จะมีค่ามากกว่าประเทศพม่าค่ะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องด้านอาหารละกันค่ะ อาหารการกินของประเทศไทย ในมุมมองของหนูหนูคิดว่าประเทศไทยดีกว่า เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันรสชาติมันหนูชอบของฝั่งไทยมากกว่า รสชาติทั้งอร่อย แล้วก็มีความสะอาดมากกว่า อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องการแต่งกายสำหรับการแต่งกายหนูคิดว่าคล้ายคลึงกันมาก ฝั่งพม่านะคะ จะใส่เขาเรียกว่าอะไรอะใส่ผ้าถุงหรือว่าคนไทยใหญ่เรียกว่าซิ่นนั่นเองเขาจะใส่แบบนี้ไปโรงเรียนค่ะ คนไทยก็มีเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นทางภาคเหนือของไทยก็จะใส่ชุดพื้นเมืองหรือว่าผ้าถุงหรือว่าซิ่นนั่นเองใส่ไปทุกวันศุกร์นะคะ อันนี้จะเป็นโรงเรียนฝั่งภาคเหนือนะคะ หนูไม่ทราบว่าภาคอื่นๆเขาให้ใส่อะไรไปในวันศุกร์ แล้วก็เสื้อผ้าสำหรับเสื้อผ้าในการแต่งตัวทั่วไปก็หนูคิดว่าคล้ายคลึงกันค่ะ แล้วก็สมัยนี้นะคะ เปลี่ยนไปตามยุคสมัยค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกันมากเกินไป แล้วก็แบบเหมือนเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องสภาพแวดล้อมภายนอกต่างๆ หรือว่าเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างนี้หนูคิดว่ามันแตกต่างกันตรงที่สภาพของดินตอนนั้นหนูเคยไปแล้วก็ดินของเขาอาจจะแห้งแล้งกว่า แล้วก็จะแดงกว่าประเทศไทยไปนิดนึงใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็มาพูดสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามอยากถามอะไรเกี่ยวกับหนูหรือว่าเกี่ยวกับฝั่งพม่าหรือว่าการที่เด็กไทยเนี่ยมาเรียนในเมืองไทยนี่เป็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ